ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัยตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายประเภทสถานศึกษาใหญ่พิเศษ บริหารงานโดย นายวัชรินทร์ เขียวอ่อน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา สถานการณ์ปัญหายาเสพติดบริเวณรอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีการแพร่ระบาดในกลุ่มเยาวชนและชุมชนใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยาบ้าและยาไอซ์ซึ่งถือเป็นปัญหาหลักในพื้นที่ อย่างไรก็ตามศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้มีการดำเนินตามมาตรการป้องกันและฟื้นฟูที่เน้นการสร้างชุมชนปลอดภัยและการบำบัดที่ยั่งยืนโดยมุ่งเน้นให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดและสร้างโอกาสทางการศึกษาและกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวและโครงงานป้องกันยาเสพติดโดยจัดทำแนวทางการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาวสกรระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ให้สกรตำบลทั้ง สิบเก้า ตำบลและมีการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกภาคเรียน ซึ่งผลการประเมินทั้ง สิบเก้า ตำบล สิบเก้า ห้องได้ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทุกตำบลคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง จัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นจัดกิจกรรมประกวดผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นและมีการมอบรางวัลให้ห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน สาม ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ็ดมาตรการ ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มีนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่สอง มีการบริหารจัดการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สาม มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สี่ การสอดแทรกความรู้เรื่องภัยจากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ หก มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ เจ็ด มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน สี่ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจาร การพนันการทะเลาะวิวาทอาทิเช่นกิจกรรมยุวชนจิตอาสากิจกรรมอบรมเยาวชนยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคลโดยดำเนินการจัดระบบการคัดกรองตามระบบดูแลช่วยเหลือนักศึกษา สอง มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สาม มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด สาม มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สอง มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา และมีการดำเนินงานตามขั้นตอนอย่างชัดเจน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท สอง ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย สี่ มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ห้า มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในส่วนของกิจกรรมห้องเรียนสีขาวศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการครบทั้ง สิบเก้า ตำบลรวม สิบเก้า ห้องเรียน มีการจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาวทุกห้องและมีการบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำสี่ฝ่ายสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่แอลกอฮอล์และอบายมุขครบทั้ง สิบเก้า ห้องเรียน ผลจากการดำเนินงานดังกล่าวส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สาม ติดต่อกัน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหลักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพิชิตยาเสพติดโดยใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาแบบ Top Down Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้นโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ หรือ Deming Cycle เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมระเบียบวินัยให้ผู้เรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกันและห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมกระบวนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ให้เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน สี่ เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมและสุขภาพที่ดีให้กับสถานศึกษาและทุกคนในสถานศึกษา ขั้นตอนการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้หลักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพิชิตยาเสพติดโดยใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาแบบ Top Down Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงานซึ่งประกอบด้วยขั้นตอน สี่ ขั้นคือ P Plan คือศึกษานโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษานโยบายของสกรระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ความตระหนักถึงปัญหารวมไปถึงความต้องการของผู้เกี่ยวข้องการวางแผนกลยุทธ์ในสถานศึกษาเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข สุดท้ายวางแผนกลยุทธ์ Top Down Model D Do คือขั้นตอนการดำเนินงานการปฏิบัติงานภายใต้กลยุทธ์ได้แก่ การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานมอบหมายนโยบายจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรมติดตามประเมินผลสรุปและรายงานนำเสนอตามลำดับโดยจัดอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับครูแกนนำและผู้เรียนแกนนำเพื่อนำความรู้นำไปขยายผลต่อไปซึ่งการดำเนินกิจกรรมต่างๆตามแผนงานที่วางไว้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางซึ่งครูเป็นผู้สนับสนุน C Check คือการตรวจสอบผลการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนของแผนงานว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขแผนงานในขั้นตอนใดโดยผู้บริหารครูและผู้เรียนร่วมกันติดตามประเมินผลวิเคราะห์ผลและอภิปรายสิ่งที่ได้ร่วมกันปฏิบัติแล้วนำข้อมูลที่ได้มาสะท้อนสิ่งที่ผู้เรียนได้รับหลังจากร่วมกิจกรรมแล้ว A Action คือการร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วนำมาวิเคราะห์อภิปรายการทำงานให้มีแนวคิดสรุปประเด็นการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ นำไปปรับการทำงานครั้งต่อไปให้มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหลักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพิชิตยาเสพติดโดยใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาแบบ Top Down Model นั้น สามารถดำเนินการได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทั้ง ห้า ข้อ เป็นผลให้คะแนนการประเมินตนเองของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีเด่น ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงินหรือระดับทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการสร้างและพัฒนาระบบการดำเนินงานสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนปลอดภัยจากยาเสพติดจึงได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาภาคีเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์หนึ่งแห่งและสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้สองแห่งเพื่อให้ผู้เรียนได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญามีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิตประพฤติปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภทและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ดังนี้ หนึ่ง การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนภัทรบพิตรที่ส่งผลงานระดับทอง สอง การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสุวรรณที่ส่งผลงานระดับทอง สาม การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหงส์ที่ส่งผลงานระดับทอง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทั้งสามแห่ง กลุ่มเป้าหมายได้แก่ หนึ่ง ครูกับครู ทั้งสามแห่งที่ทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง ด้านบริหารจัดการ สอง นักเรียนกับนักเรียนทั้งสามแห่งที่ทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของกรรมการสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม การดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อสร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ไว้เป็นเกราะป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีห้องศูนย์การเรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้ห่างไกลจากยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์จึงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม มีกระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ มีการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นอกจากการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนมีภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติดยังช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถพัฒนาตนเองในด้านการเรียนรู้ตามศักยภาพได้อย่างเต็มที่ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานอื่น